เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ
หล่อนี่พี่หรือพี่ฤทธิ์ครับ โอเคชัดเจนไหมครับ
ชัดเจน
ชัดเจนเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
อยากให้พี่ฤทธิ์มาจังหวัดตากอีกไหมครับ ถ้าอยากต้องต้องทำไงครับ ต้องกรี๊ดให้ดังๆอ่ะหนึ่งสองสาม โอ้โหเป็นไงครับ
อบอุ่นครับวันนี้ดีใจมากนะครับเป็นเป็น
หายหนาวเลยใช่ไหมครับ
หายหนาวครับตอนนี้ตอนนี้หนาวใช่ไหมครับที่นี่
นี่นี่หนาวที่สุดแล้ว
อ๋ออ๋อนี่หนาวที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ดีใจมากนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ลิศได้มาที่ตากนะครับ
ครับผม
ครับพอดีว่าเมื่อเช้าผ้าไม่ค่อยแห้งนะครับก็เลยมาตากที่นี่ใช่ใช่ครับ
มาตากที่นี่
ไม่ผ่านแล้วพวกนี้ อ๋อ
น้องๆบอกยังไงก็รักนะครับ
<laughs> ไม่เป็นครั้งแรกที่ได้มาแล้วก็มาก็
ครับผม
ดีใจนะครับเรียกว่าอบอุ่นนะครับวันนี้นะครับแฟนๆก็น่ารักเหมือนเดิมนะครับนะครับแน่เห็นไหม
อ่า รักพี่ฤทธิ์รักพี่ฤทธิ์เอาละครับก็อยากให้ฤทธิ์นะครับได้ฝากอะไรถึงแฟนๆเท่าที่รู้วันนี้เนี่ยมาจากหลายจังหวัดเลยด้วยมีร้อยเอ็ดมาด้วยนะฮะ
น่ารักครับ ครับไหนเอ่ยร้อยเอ็ดไหนเอ่ยไหนเอ่ย
มาจากร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดอ่ามีจากเชียงใหม่นะครับหลายๆที่เลยด้วย
มาจากหลายที่นะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับก็ได้ข่าวว่าส่วนใหญ่วันนี้จะเป็นอ่าชาวชาวเหนือเนาะ
ครับ
นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ อะไรครับ
น้องๆอยากฟังพูดเหนือครับ
พูดเหนือเหรอครับฝึกมาคำหนึ่งอ่า
อย่าบอกว่าเหนือนะครับ
คน ไม่ใช่ คนเหนือหน้าหักขนาด คิดถึงหาขนาดเด้
มีปนมีปนอีสานมาด้วย
พูด พูดไปแล้วมันจะตกอีสานตลอดครับเพราะว่าสำเนียงมันคล้ายๆกันนะฮะใช่ไหม
อ๋อครับ
อะไรนะครับ
ขอทิชชู่
อยากได้ทิชชู่อ่าอ่า ครับ
เอาละครับอยากให้ฤทธิ์ฝากผลงานนะครับที่ที่กำลังจะมีหรือว่าที่จะมีโอกาสต่อๆไปกับน้องๆ
ครับก็ ตอนนี้นะครับก็ถ้าเกิดผลงานที่ติดตามทางทีวีได้ตอนนี้ก็มีนัดกับนัดนะครับซิทคอมนะครับทุกๆวันอาทิตย์นะครับห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้นะครับจะปล่อยเพลงรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปนะครับเป็นซิงเกิลพิเศษจากฤทธิ์นะครับเป็นเพลงแทนความรู้สึกนะครับแทนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาก่อนที่จะไปเรียน
ครับผม
ที่ขอนแก่นนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมที่ชื่อว่าหนึ่งรูปแทนรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปนะครับอย่างเช่นเป็นการส่งภาพนะครับที่เคยถ่ายรูปคู่กับฤทธิ์นะครับหรือว่าเป็นวิดีโอนะครับจะมีฤทธิ์หรือไม่มีฤทธิ์อยู่ในนั้นก็ได้นะครับแต่เป็นความประทับใจเกี่ยวกับเกี่ยวกับตัวฤทธิ์นะครับก็ส่งไปได้เลยอย่างภาพวันนี้นะครับที่ได้ถ่ายฤทธิ์นะครับบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เจอฤทธิ์อะไรอย่างนี้ก็ส่งไปได้เลยนะครับแล้วภาพเหล่านั้นก็จะเป็น
ครับผม ครับ
ส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี นะครับรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปของฤทธิ์นะครับ
อ่า
อะไรนะฮะ ห่วยว่าวจนจบแล้วจะสิมาหอยดอก พอดีภาษาอีสานพูดไม่ค่อยคล่องนะครับ ถิ่นกำเนิดเดิมอยู่ที่ลอนดอนนะฮะ เพิ่งย้ายมาอยู่ไทย
แอลเอแอลเอ
นะครับ
ครับ ครับก็อย่างที่ทราบกันว่าเป็นครั้งแรกของน้องฤทธิ์ด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานของฤทธิ์ด้วยเพลงเก่าๆนะครับที่ยังคิดถึงก็ยังโหลดได้ดาวน์โหลดได้อยู่
ครับ ครับ ดอกจันหนึ่งสองสามสองแปดเก้าเก้านะครับยังดาวน์โหลดได้อยู่นะ ครับ
hard sell น่าดูเลยนะครับ <laughs> โอเค
ครับ
นะครับแล้วก็ลำดับต่อไปจะมีผู้บริหารของทาง Big C นะครับมอบของที่ระลึกให้กับน้องฤทธิ์เดี๋ยวเชิญด้านหน้าเวทีเลยนะครับ มีคนอยากได้ทิชชู่อีกแล้ว
ดีครับ สวัสดีครับ
ช่วงนี้กินได้นะครับ
ครับขอบคุณนะครับ ครับ
โอเคครับก็ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าก็ทราบว่าเดี๋ยวน้องฤทธิ์นะครับจะต้องเดินทางกลับกรุงเทพด้วยยังไงก็ขอให้เดินทางปลอดภัย
ครับ
และโอกาสหน้าถ้าได้เป็นหมอมาฝึกงานที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินได้
ได้ครับ
ยินดีต้อนรับรวมถึงแวะมามีมินิคอนเสิร์ตแบบนี้ให้กับชาวจังหวัดตากรวมไปถึงพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมขอเสียงดังๆให้กับน้องฤทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวเดินจับมือทุกคนกลับมา
โอเค
สวัสดี เจอกันเนาะเดี๋ยวเจอกันนะครับ
นะครับยังไงก็แฟนคลับที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับโอกาสหน้าเราคงได้ต้อนรับริทเดอะสตาร์อีกครั้งขอเสียงดังๆให้กับริทเดอะสตาร์
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันเนาะเดี๋ยวเจอกันเนาะครับ เจอกันนะครับทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียงมาเสียงมา โอเคครับก็ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาอย่างที่บอกนะครับขอให้แฟนคลับทุกท่านนะครับรวมถึง